เห็ดผึ้งหวานจ้ะ นอกจอนี่ตื่นเต้นอยู่เลยจ้ะ แต่ในจอไอ้ก็ นี่เบิ่งไอ้เบิ่งตะปู ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า เออ สรุปเลยเห็ดป่าไปนี่นะ เห็ดหลาย <laughs> ป่าลึกลับที่ ไม่มีคิด ใครคิดเพื่อจะมีเห็ด ไหนบ่นี่ อยู่นี่แหละเด้อนางเด้อ พี่น้องจ๋า โพดโพอีดีดอกนี่ปอดพญา พญามัน พญาเห็ด อือหือ ใหญ่กว่าแขนอาย มึงนี่ ใหญ่กว่าแขนอาย ติดเหลือง เน่า เน่าด้วยจ้ะ เสียดายเนาะ โอ้ย บ่เป็นหยัง ไปค่ะ ดอกนี่แหงใหญ่เบิ่งนะ ป๊าด น้องเบิ่งนะ สองดอกนี่เต็มกา สามดอกเต็มตา ป๊าด วางตะกร้าก่อนเด้อ มีอีก โอ้ย เสียดายจัง บ่เหลือนี่ก็ได้ บ่เหลือ บ่เหลือ นี่ โพดโผความใหญ่เนาะ เสียดายเด้ บ่มีดอกน้อยเนี่ยบ่ เห็ดผึ้ง หวาน เห็ดผึ้งนี่มักเน่าอ่ะ เบื่อได้จากตากะโหลกนะคะ กินแล้ว ตายบัดเดียว ตายอย่างเดียว เห็ดปวก เอาฟองออก อย่ากัดอะไรนะยุงเอ้ย พึ่งพ่อเห็ดมันปู เดินตั้งนาน เห็ดมันปูพอให้มีป่านี้เนาะ อือหือยุงพี่น้องจ้า บันเทิงลาวเลยละ โอ้พี่น้องมองพูดอีก มีแต่แบบแก่ๆ แต่ว่าอันนี้อ่อนอยู่นะ นี่นี่ สองดอกนะเนี่ยเห็นดอกเดียวด้วยเนี่ย ได้ไหมนะ ได้ไหมที่รักจ๋า จะตัดขาเนาะ นี่ได้ไหม แก่แล้วจ้ะ เสียรากินเพื่อน ปลาความใหญ่ป๊อดพี่น้อง ได้อยู่มั้ง ดูสิ อย่างนี้ จุดธูปไปน้องขอเลข ก็ได้อยู่นะ อืม ได้จ้า คิดว่าสิเน่าบ่เน่านะคะ แปลกมาก อมน้ำนิดหน่อย ได้อยู่ค่ะ ไปค่ะ นี่ เมื่อกี้นายเอาตัวหันเนาะแล้วก็ย่างกายไป วนกลับมา มันออกตั้งแต่เป็นอาทิตย์แล้วแหละเนาะ เห็นเห็ดเหลือง ตรงนี้ เฮ็ดอยู่ประเทศนี่ก็คือประเทศไทยเลยเนาะ ป่าใดเคยออกก็ไม่ใช่ ตรงใดเคยออกก็สิออกตรงเดิมๆ ตรงนี้ก็เคยออกเลยจ้ะ ปีที่แล้วไอ้มาเอา เห็ดขาส้มตรงนี้แหละ เดี๋ยวค่อยตัดค่ะ สีสวยหน่อย อยู่ใต้มอด พ่อใหญ่บีบแต่แล้ว ส่งไลน์มาพร้อม ชั่วโมงกว่าแล้วจ้ะ ถึงแมงกัดเลยนี่ โอ้ย อวบมากเลยตรงนี้ โอ้โห พี่น้องมือนี่ สวยอ่ะ บอเนาะ อันนี้ตึกสัตว์กิน อือหือ บวบ อวบมาก บวบมาสั่น จ้า พ่อใหญ่จ้า โอ้ย สวยมาก พ่อใหญ่บอกว่า ฉันไม่ได้บีบ เพราะว่า โทรไปแล้ว ตามสบาย เพราะว่า จุ่มน้ำโพดกับบ่งามเนาะ อวบอวบตรงเมื่อกี้นี่ อ่อนซ้อนขาเธอ ค่ะ ไอ้เบิ่งทรงแล้วไอ้บ่ได้ไป ไปป่าที่สองดอก เพราะว่าหยังรู้ปะ กินเวลาหลายแล้ว ย่านพ่อใหญ่พาเมื่อ อายน่ะ ไปได้หมดมือจ้ะ เพราะอายมักเนาะ แต่ว่าถ้าสิให้เพิ่นมาทิ่มไว้ป่านี่ก็บ่ให้เพิ่นมาทิ่มดอก มันไกล ไกลเฮือน ไปกลับก็หลายโลเนาะ ได้ยินคือเสียงเด็กน้อยกรีดนี่แหละ เพราะว่าฟังพุ่นนะ เป็นเฮือนคนเด้อสะเด็กน้อยเล่นกันสงสัย ฝนก็คือสิตกนี่แหละพี่น้องเอ้ยอยากไปป่าใหม่ก็ได้ เรื่องงามอ่ะเนาะ กลุ่มนี้ใหญ่ๆดอกมันนะ ริโอ ปานีลายขนาดเบิ่งนี่ เห็ดตายเบื่อ กินแล้วตายเลยเด้อพี่น้องจ้า ถ้ามันถึกฝนมานี่สีขาวๆนี่มันหลุดแล้วมันเบิ่งบ่ออกเลยมันเป็นเห็ดน้ำหมากหรือเห็ด มาริโอพ่น พ่นพ่นพ่น บานพึ่งเวิงอยู่ บ่ได้ดอกแต่โอ้ยยุงสิเข้าหู กระโพกกระโพ อือฮึ จังตัดขาเด้อบัดนี้เด้อ เห็ดเหลือง แบบนี้ เห็ดสวยมาก เดี๋ยวอาจารย์ตัดขาเด้อพี่น้องเด้อ ค่ำแล้วกลัวฝนจะห้ามหัวพร้อม อันโน้นอะขาวๆโน้นคืออะไร อันนี้คืออะไรอะ ชุดเธอออกไม่ได้ คืออย่างพี่น้องวันนี้อย่าคิดเลิกนะจ๊ะ อุตส่าห์ตัดงามตั้งหลาย ดอก เห็ดอะไรเนี่ย ใช่เห็ดผึ้งไหม เห็ดผึ้งจ้ะ เห็ดผึ้งอยู่ในห่มมันสิเป็นขาวๆแบบนี้แหละมันสิเกิดเชื้อรา มีอีกไหม ส่งแล้วไม่ได้ไปป่าใหม่ดอก ฝนเริ่มมาแล้วจ้ะ แต่พยายามก็พาเมื่อ แต่ก็ได้หลายแล้วแหละ แต่ว่าคนหาเห็ดเนี่ยเนาะพี่น้องแห้งหาแห้งม่วนเขาลืมหมดกินข้าว ถ้าเห็นแหน่นี่บ่อยากเอาข้าวเลยแหละ ค่อยเป็นแหน่นั่นนั่นน่ะ นี่ขาวแท้อันนี้ ให้เรากินซะเถอะเนาะ โอ้ยหมานขนาดเด้อ มาสองมือนี่ ป่าเดียวกันนะคะ สวยนะคะอันนี้ ยุงนี่อิ่มอายเลยแหละเบิ่งทรงละ อายตบมากินนี่เลือดแตกเต็มเลย ไอฮู้แล้ววันนี้ไปย่างหาป่าแบบใดหาเห็ดผึ่งเด้อ ป่างามๆแบบบ่ต้องคิด นะเบิ่งนี่ เต็มเลยอะ เห็ดหัวสีส้มเนี่ย เห็ดผึ้งหวาน เห็ดหัวส้มเกิดหลายหลายไหม ไอ้สินับเด้อว่าจากดอกเมื่อกี้นี่จากดอกนะฮะ หนึ่ง ตรงนี้เนาะสองละ สาม สี่ สี่แล้วนะคะ ห้าค่ะ หกค่ะ ปาด เต็มป่าอยู่ เจ็ดค่ะ แปด พึ่งหวานให้พึ่งหวานนี่ แปดแล้ว เก้า จุ่มเดียวได้นี่ สิบ สิบเอ็ด เห็ดนี่เป็นเห็ดที่อร่อยนะ เวลาแกงกรุบกริบมาก หมดหรือยัง สิบเอ็ดดอกนะคะ สิบสอง ไหม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เดี๋ยวเสียมาตัดอยู่งานเดี๋ยวพี่น้องเด้อ อายานฝนทำหัว มีอีกไหม สิบห้าละ นี่อีกจ้ะ สิบหก สิบเจ็ด เน่าตัวนี้ ปีที่แล้วก็บ่เห็นหลายนะ ยุงนะแม่ ไปค่ะ เห็ดผึ้งหลอด สะบัดหัวยังบ่ไปอยู่ โอ้ย อ้ายมักเก็บเห็ดมันปูเด้อจ้ะ เห็ดผึ้งก็มัก แต่มันปูมันจะ มันงามเนาะ เห็ดผึ้งก็งามในแบบของมัน มีด มีดอยู่ใต้เห็ดจ้ะ เห็ดทับถมไปแล้ว สวยมาก ช่วงนี้จะเป็นเห็ดอบแห้งนะจ๊ะ บ่ค่อยได้เฮ็ดเมนูให้เบิ่งเนาะ โอ้ยยุงก็ได้ เพื่อสิหาเห็ดได้เนาะ ไปก็ได้ ไปจากจากป่า โอ้ มาแล้วฝน ฝนครึ้มมาแล้ว เอาไว้เนาะ เลือกได้แล้วก็เลือกก่อน อันนี้ยังสวยอยู่ นี่ก็ได้อยู่ โอ้ปวกยักษ์ปิดท้าย ปิดท้ายนะคะ เพราะว่าฝนสิมา นี่ค่ะ สั่นๆพี่น้อง กำลังสิเมือ ข้ามคลองตรงนี้ ชิวาด โอ้โห ฝนกะสิมา ฟ้าฟ้าฟ้า มาแล้วฝน โอ้ย จังไร พี่น้องก็โทษเด้อเก็บบ่งาม มาเก็บบ่งาม ฝนมา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฝนจ้ะ ไปทางอื่นก่อนเร็วๆ เมื่อกี้ก็บ่เห็น เมื่อกี้ก็บ่เห็น ฝน น้องไอ้ขอโทษนะคะ เก็บไม่สวยเลย ลมลมลมฝนยังบ่มา ปลากลมนี่ นี่ค่ะทุกคน
Beautiful.
พี่น้องจ๋า เดี๋ยวไอเสียไปตัดขาเห็ดอยู่เฮือนเนาะจ้ะเนาะฝนสิตกข้ามหัวไอไอก็เลยฟ้าวจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดมันปูกับบริตัดดอกจ้ะพี่น้อง ได้หลายเติมเนาะ คนบางคนก็สิถามว่าไอสิไปเฮ็ดเมนูอย่างเห็ดพวกนี้นะไอจะเอาไปตากนะคะ แต่เห็ดพวกนี้นะไอจะแกงนะคะเนาะ วันนี้ไอก็ขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Thank you pa for eating for me one hour and a half ชั่วโมงครึ่งพี่น้องไอเข้าไป